สวัสดีครับ มาพบกับ Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวครับ คันนี้ราคาเราขายกันอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ รวมจัดรวมโอน ประกันชั้นหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนก็จะตกงวดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยนะครับคันนี้บางเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับ ด้านหลังกว้างขวางสวยงามครับ หลังเดิมครับ ไม่มีชน ภายในสะอาดเรียบร้อยครับ แผงประตูสวยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีจอ Android ครับ สวยสะอาดเรียบร้อยครับ เบาะหนังสีดำครับ เย็บด้วยด้ายแดง ดูสปอร์ตมากครับ เบาะคนนั่งก็เรียบร้อยนะครับ ไม่โทรมครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตก คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้นะครับ มี book service ครบ รถเข้าศูนย์ตลอดครับ แม็กแต่งขอบ สิบแปด นะครับ ห้องเครื่องเดิมครับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองครับ